ซีนแรกต้องถ่ายเป็นตื่นนอนมาอะไรเงี้ยแล้วตื่นเช้า
อ่า
ใช่ก็สมจริงครับเพราะว่าวันนี้นัดกอง ออกจากบ้านตี 5:30นะครับการที่เราจะเล่นให้ดีได้เราก็ต้อง สมมติบาทตั้งแต่ก่อนถ่ายเลย ไม่ได้โอเค
ได้นอน
อืม
อืม
ที่เห็นว่า
กำลังสะลึมสะลือนะ
วันนี้เปิดประตูเข้ามาก่อนเนาะ
ของพี่ตั้มเนี่ย
วันนี้พร้อมแสดงคู่กับบันนี่ด้วยไหมฮะ
บีผม เวิร์กช็อปกับบันนี่ละผมให้บันนี่อ่านบททั้งคืน
อ่ะไปต่อลงมา เราเห็นมิ้นคว้าไปวุบ
ผมใหญ่เลย
เอาอันนี้
ของจริง
ขึ้นอ่ะอีกที
5 4 3 2ลุกขึ้นมา กลับไปนอนต่อ Action
เดินมองหล่อๆหันมามองกล้องแล้วอะไรต่อปิดหน้ากากปุ๊บนอน เปิดสวย บุ้มเปิดหน้ากากสดชื่น
โอ้วันนี้กำลังบีบบันนี่เหรอ
กำลังบีบอยู่ครับบันนี่เดี๋ยวต้องไปดึงผ้าห่มด้วยนะ
อ่า
อันนี้คือรู้เรื่องอันนี้คือพี่ห่าวบอกว่าโอเครู้แล้ว
อ่าคือ
Okay.
ปึ๊บสมมติออกมาสมมติออกมาสมมติออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วทำไงออกมาแล้วทำไงเอามาเร็วเอามาเร็วเอาเก่งมากปึ๊บเสร็จปึ๊บมาปึ๊บอยากรู้ผมได้ไหมอยากรู้ผมได้ไหม
เออ
อันนี้คืออยู่
คึกอยู่คึกอยู่ อุ้ยอุ้ยชอบยาดมมันเนี่ย
อืม
กระโดดขึ้นได้ไหมกระโดด มานี่มานี่ โอ้ โอ้
ตรงนี้แหละ
บานี่ บานี่ บานี่หมอบหมอบ
มาอยู่ใกล้กัน
หมอบเก่งมาก คือบันนี่เล่นเดียวผมอีกอะ
ครั้งเดียวผ่านเลย
ผ่านเลยผมแบบต้องประมาณ98กว่ารอบ
โอ้โห
ไม่จ้างแล้ว
บันนี่ แม่นาย
ก็มาถ่ายโฆษณาของยาดมมินส์หอมมาก
เออ
อันนี้ก็กำลังอ่านสคริปต์อยู่ครับผม
อืม
เป็นมินิซีรีส์ครับผม สนุกมากครับผม ยังไม่ถ่ายก็รู้เลย นี่ผมยังไม่ได้ถ่ายเลย ดึงดันโดม หอมชื่นจะขนาดนี้เนี่ย
อ้าว
หลับหลับคิดในใจชัวร์แบบนัดมาเร็วทำไมเนี่ย คนเขานอนอยู่จะนัดมาทำไม นัดมาก็เนี่ยต้องมาน่าจะคิดถึงเลยนัดมาเร็ว
เออ อืม
Okay.
เพิ่งตื่นแล้ว
เออ อุ้ย กินข้าวสาร
Action
วันนี้มีอะไรกินเนี่ย
สลัดของโปรดบอมไง
ขอบคุณมากครับ
อะไรไม่พอ ฮะเป็นไร
บอม บอมอะไรให้คู่ใจอ่ะ
โอ้ย
item คู่ใจไม่เท่าสำคัญเท่าเต็มปากเต็มคำนะคะ
ลืมเอาเรื่องคู่ใจเหรอครับ กินเลยกินเลยกิน
เมื่อกี้เช็ดปากครับผม
อ๋อคือเร็วเนาะ
อิ่มแล้ว
นี่นะจริงเลย
อ่ะครับ
บันได
ขึ้นกี่รอบ
ประมาณ 2-3 รอบนะกองนี้ก็จะโหดนิดนึง ถ้าเกิดว่าไม่ฟิตจริงเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถรับได้ เติมแคลเซียมมาเรียบร้อย
ไม่เจ็บเข่าแน่นอน
เจ็บอยู่
ฉากหนึ่งครับฉากหนึ่งชุดนอนนะ
สุดยอด
ใจผมวิ่งขึ้นลงกีฬา
ยินดีต้อนรับรุ่นน้องนะครับ
พี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ยังไง
อันนี้ก็เป็นผลงานเดบิวต์ของน้องนะครับผมก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยเชียร์น้องด้วยนะครับ
วิ่งออกจากเฟรมมา
ครับ
มีใครจับนั่นมาให้น้องไหม
1ครับ4 6 cut 7 take 1ไป
แล้วถ้าเป็นเสื้อ แม่ไม่น่าชอบ
แล้วนะครับแล้วก็ลงมาเราอยู่บนขาตัวเองนะ
ถ้าอย่างนั้นต้อง ดึง ดัน ดม ดึง ดัน ดม
ดีเลย
ดีเลย
พี่ ของได้ยังครับปังเด้ พี่โลพี่ต้าพี่ต้าพี่ออมพูดเต็มเสียงเลย
ครับ
มา6 ครับ
ครับ ดีมากดีมาก
เด็กในสังกัด YSF ทุกคน
ไปเอาเลยเหรอ
อันนี้ผมเรียกมา
ชื่ออะไรบันนี่เขาเป็นหมานะคะแต่เขาชื่อกระต่ายค่ะ ตอนนี้น้ำหนักเขาประมาณ4 โลค่ะแต่ดูจะนั่งสบายอยู่เนาะ นั่งสบายใช่ไหมลูก ได้อยู่
แขนชาเหรอครับผม
ไม่ชา กล้ามขึ้นเลย ถ้าจะออกกำลังกายต้องอุ้มน้องบันนี่ทุกวันค่ะ
ไปเฮ้ย
เล็ก
ต่อยกันเหรอ
เนี่ยเป็นของขวัญวันเกิดในปีนี้ของนายรับรองว่าชอบแน่นอนเพราะว่ามีหลายสีมากแล้วก็หอมมาก
ครับครับ อ่ะผ่านแล้วนะ
วันนี้คุณแม่แต่งหน้าแล้วจำไม่ได้ค่ะนึกว่าพี่สาวต้ากับบอม เชียร์แม่นะคะ วันนี้เห็นแม่บอกว่าจะเซ็นสัญญา10 ปี พี่หน่องให้20 ปีเลย
ก็วันนี้ก็สนุกมากครับ
สนุกมาก
เลิกกองแล้วครับผม
เลิกกองแล้วครับ
กลับบ้าน
ขอบคุณทุกคนมากนะครับเลิกกองแล้วก็ เจอนะครับบ๊ายบาย